เกมนี้ไม่มีอะไรมากครูจะดูเรื่องของ ความคิดสร้างสรรค์นะคะไหวพริบแล้วก็ดูซิว่าคลาส acting ที่ครูทุกคนพยายามจะสอนเรื่องการสื่อสารทางร่างกายของเราเนี่ย เราเอามาใช้ได้มากแค่ไหน ห้ามมีเสียงพูดนะคะ ครูจะเริ่มต้นแค่คนแรกคนเดียวนะแล้วก็เมื่อคุณเดินไปแตะขวด นั้น คุณติดเชื้อโรคอะไรมาก็ไม่รู้อะ หนึ่งโรค แล้วให้แสดงออกทางร่างกาย ให้แสดงออกทางร่างกายไม่รู้ว่าจะเป็นโรคคันคะเยอจะเป็นง่อยจะเป็น อะไรก็ช่างไม่รู้ใช้ภาษากายสื่อสารออกมาให้มากที่สุดถ้าหนูไม่มีบทพูดดูซิว่าคนดูเนี่ยจะเข้าใจไหมแล้วพอไปแตะ ขวดปุ๊บเนี่ยทันทีที่แตะปุ๊บไอเชื้อโรคตัวนี้มันจะติดสมมุติเป็น หลินนะลูกนะ หลินก็จะต้อง แสดงอาการตรงนั้น acting ตรงนั้นไปแล้วหลินไปจับใครก็ตาม คนนั้นจะติดเชื้อหลินมา แล้วต้องเดินมาแตะขวดนี้แล้วเป็นโรคใหม่ แล้วก็ไปแตะใครก็ช่างคนนั้นต้องติดโรคคนนั้นมาติดโรคเพื่อนมาก่อนแล้วก็มาแตะขวดนี้ใหม่แล้วก็เป็นโรคใหม่ไปติดใครอีกคนหนึ่ง ดูซิว่าเราจะใช้ วิชา acting ของเราเนี่ย สื่อสารได้ผลแค่ไหน แล้วก็นะคะทางร่างกายห้ามมีเสียงบอกลักษณะอาการโรคที่เราเป็น
ครูสมมุติถ้าจับโรคใหม่โรคเก่าก็หายเหรอครับ
โรคเก่าหายเป็นโรคใหม่เลยค่ะ
อ๋อครับ
เป็นโรคใหม่ขึ้นมาทันทีไอ้ขวดบ้านนี้ไม่รู้เป็นอะไร มีเชื้อโรคเต็มขวดไปหมดเลย นะคะ เอาอย่าเครียดเต๋า <laughs> อย่าเครียดอย่าเครียด
พี่โอมพี่โอมได้นอนยัง
นะ โอเค
พี่โอมได้นอนยัง
เอาใครดีเอ่ยอ่ะหนอนน้อยคนที่หนึ่ง ห้ามพูดนะลูก
ดูหน้าเหมือนพี่โอม เหมือนหน้าพี่เหมือน เหนื่อยมากอะ เป็นห่วงค่ะ
ใครดูออกบ้างว่าเขาเป็นโรคอะไร
เมาครับ
มีใครดูออกบ้างว่าหนอนน้อยเป็นโรคอะไรทำไปอ้นทำไปไม่เกี่ยว
เมาอะ
เอาอ้นเป็นอะไร ขี้กลา ไปแตะผู้หญิงบ้างก็ได้ลูก
สอคอ
นางแรง
พี่แล้วเราต้องเป็นโรคนั้นเหรอ
จะคันขนาดนั้น
เราต้องเป็นโรค
ให้อยู่ไหนชัวร์
ผู้หญิงอะ เป็นชายผู้หญิงอะ
พี่แพรวา
แต่ใคร
พี่แพร
พี่ผู้หญิงทำมันทุเรศ
เอา ห้ามพูดห้ามพูดทำมา ถ่ายทอดก็ให้เหมือนด้วยนะ เพื่อนเขาส่งสารไปแล้วอ่ะ
อย่างนี้เหรอ
ห้ามพูด อันนี้มันปวดฉี่ไหมเนี่ย
ไม่หนูคันอะไรพี่ หนักกว่าเมื่อกี้
อันนี้เป็นอะไรแพรวาเป็นอะไร
เกงในเข้าวิน
ตอบดิห้ามแพรวาห้ามพูดคนอื่นมองดิแพรวาเป็นอะไร
ขี้กากกินก้น
ฮะ
ผื่นขึ้นก้นค่ะ
Receive
อันนี้ต้องแบบพิสดาร
ว่าอันนี้ inner แหละหนักกว่า
Inner
อะไรอ่ะ
แขนหัก
อ่ะ
โรคบิด
เฟรมเป็นอะไร
โรคบิดโรคบิด
เป็นอะไร
โรคบิดค่ะ
อ้าวมันก็แล้วแต่ครีเอทีฟของเขาใช่ไหม ใช่ไหมเฟรมเป็นโรคบิดหรือเปล่าลูก โอเค ถือว่าชัดเจน เอาบิดมา
น่ารักเชียว
โรคบิด
เราไปไหน
กระเพาะ
ปวดประจำเดือน
เป็นอะไรปิ๊กเป็นอะไรเพื่อน
โรคกระเพาะ
ปวดท้องค่ะ
ปวดท้องแค่นั้นหรือเปล่า แค่นั้น ปวดจริงด้วย
ปวดหนักกว่า
โรคกำเริบ
ฝีงอก
คิดจะออกแล้ว
อันนี้ปวดแล้ว
ผักชี
ฮะ ลบ
อ่ะ
ตะคริวตะคริวกิน
มาค่ะ
อะไรนะลูกคนอื่นว่าอะไร
ตะคริวกิน
กล้ามเนื้ออ่อนล้ากล้ามเนื้ออ่อนล้า
ตะคริวกิน ผู้ชายว่าไง
ข้อเสีย
เกา
เป็นอะไรลูกเบียร์ ตะคริวโอเคแปลว่าชัด
เกา
หอบ
หอบหอบหอบหืด
ใช่ไหมเอาหอบไปสิใครบอกให้
นั่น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 
อย่าชง
อย่าชงอย่าชง
ยังไม่ได้ส่ง
ให้เรียนให้เรียน
ฉันไม่ชงนะ
อันนี้จะตายแล้ว
หอบ
ใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว
Motivation
โรคซึมเศร้า
แก่หรือเปล่า
โรคจิต
โรคซึมเศร้า เหมือนแอลเลยอะแอลในเดน
ถ้าจะช้าขนาดนี้แล้วก็
มีสมาธิหน่อยลูกมีสมาธิกันหน่อย
ไม่ไหวแล้ว เอาปุ้งทำไมไว้ใช่ไหม
ทุกคนลงความเห็นว่าคชาเป็น ถูกต้องไหมคะ โอเค แกเป็นอะไรจับหน้าอกเนี่ย แล้วทำไมเดินเป็นอย่างนี้
โรคซึมเศร้า
น่ารักเลยนะ น่ารัก แกเป็นบ้าหรือแกเป็นกระเทย มีตูดอย่างนี้ด้วยอ่ะ ตกลงเป็นอะไร จริงๆแล้วว่าห้ามใช้เสียงนะคะผิดกติกานะลูก
เฮ้ย
ไม่เป็นไรต่อลูก
ใจ
โรคหัวใจ
จะเด้งแรงขนาดนี้
โรคอะไรคะ
โรคหัวใจอ่ะ
ถูกต้องใช่ไหม
ใจกำเริบแล้ว
เฮ้ย
หล่อมากเปื่อยยังหล่อ
อ่า
อันนี้เมาแล้วแหละ
บอด พี่จอยแน่
ทำเลย ชน
แรงแรง
กลัว เรากลัว
ใกล้ตายแล้วอ่ะ
เอาไหม
มะเร็ง
มาเลยมาเลย
มะเร็ง
โอ๊ยเอฟแตก
มา
เล็งเนาะมาแล้วกำลังเล็งแล้วกำลังเล็ง
มะเร็ง
เอามาแล้ว
ไม่อยาก
ไม่เป็นไรอาจจะเพี้ยนบ้างนิดหน่อยคำอาจจะเพี้ยนแต่ถือว่าสื่อสารเพื่อนชัดเจน โทษค่ะ
โรคอะไรอ่ะ
ง่อย
ง่อย เหมือน
พี่อ่าง